โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมลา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  Roblox นะครับผม map LABUBU PINK'S HOUSE RUN นะครับผมใช่แล้วล่ะ ซึ่ง map เนี้ยเป็น map ที่แปลกประหลาดมากเลยทุกคน คือ map เนี้ยถ้าเราเข้าเกมมาแล้วเรากดปุ่ม ESC เราจะ teleport ไป map อื่นไว้ซึ่งมันเป็นอะไรที่แย่มากเลยนะครับผม <laughs> นะฮะ ตอนเข้าเกมมาผมงงมากเลยผมก็กด ESC ลองเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วมัน warp ไป map อื่นนะฮะ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะ ผมลองกด ESC ปั๊บ เนี่ย แล้วมันก็จะพอกด ESC ปุ๊บมันจะเปลี่ยน map ทันทีเลยนะครับเราต้องกด ESC ทีปุ๊บกลับไปนะครับ กดกลับ ดูดิ นะฮะ มันเป็นอะไรที่แย่มากเลยนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าระบบนี้มันมายังไงนะฮะ ใช่ แต่ว่าห้ามกด ESC เด็ดขาดทุกคน <laughs> ถ้าใครมาเล่นแบบนี้อย่ากด ESC นะ กด ESC ปุ๊บมัน warp ไป map อื่นเลยทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไร ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ โอเค เขาไม่อยากให้เราเล่นแบบนี้หรอหรือว่าไงผมก็ไม่แน่ใจล่ะ แต่ว่าบ้านหลังนี้สีชมพูจะจัดเลยนะครับ สีชมพู ทุกอย่างเป็นสีชมพู โอะประตูปิดนะฮะ แสดงว่าเรามาผิดทาง เฮ้ยนี่บ้านหรือเขาวงกตครับเนี่ยเราต้องไปทางไหนละเนี่ย ทางนี้หรอ ทางนี้หรือไม่ทางนี้นะครับ เปิดประตูได้ อันนี้อะไรเนี่ยคุกกี้เหยียบเลยอะสวัสดีครับ ลาบูบูพิงอ้าว ไม่เห็นเดินยืนนิ่ง <laughs> คุณจะเดินไหมอะฮัลโหล อ๋อเขามา jump scare ให้เราตกใจเล่นเฉยๆเหรอ นะฮะ ไม่แน่ใจนะเขามา jump scare เราตกใจเล่นเฉยๆเหรอหรือว่าไง นะฮะ เอ้า อยู่ๆเขาก็ warp มา แปลกอ่ะอันนี้ห้องที่เราอยู่นี่หว่า แล้วเขาเดินต่อไหม warp มาแล้ว ก็ไม่เดินนะฮะ มายืนโพสทีโพสอยู่ <laughs> แปลกๆแล้วนี่ อ้าว ต้องการกุญแจนะครับ อ๋อ ที่เขาไม่ไล่เราเพราะว่าเขาต้องการกุญแจเหรอ หรือว่าไง อ้าว แล้วเขาก็สไลด์ลงมาตามเรา <laughs> แปลกๆนะเนี่ย แล้วมายืนทีโพสเหมือนเดิมนะฮะ อ๋อ นี่กุญแจอยู่นี่นะครับ โอเค ถ้าเราหยิบกุญแจแล้วเขาจะเดินไหม ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมได้กุญแจมาแล้ว คุณจะเดินหลังที่จากที่ผมหยิบกุญแจหรือเปล่าครับ คุณลาบูบูสีชมพู เหมือนจะไม่เดินนะฮะ อีอี <laughs> แล้วเขาก็สไลด์ตามขึ้นมา แล้วเขาจะยืนนิ่งอีกไหมเพราะตอนนี้ผมมีกุญแจแล้ว ก็ยังยืนนิ่งอยู่ โอ้โหแปลกจัดนะครับแมปนี้ ทุกอย่างมันแปลกๆนะฮะแปลกตั้งแต่ตอนเข้าเกมแล้วห้ามกดปุ่ม ESC ละ กด ESC แล้วโดนวาร์ปเปลี่ยนแมปนะฮะ งงมาก โอ้ยโอ้ย อู้ ของพังนะฮะ เฮ้ยไม้ไม่ดี ไม้อันตราย แย่ชะมัด ฮึบฮึบฮึบ โอเคสวย เราทำได้ดีเปิดหน้าต่าง โอ้โอมีคนเหยียบกับดักตายเราจะไม่ตายซ้ำรอยเขานะฮะ โอเค ขึ้นบันไดไปบ้านนี้มัน pink house ของแท้เลยทุกคนมัน pink จริงตรงนี้มีลวดหนามห้ามโดนแน่ๆอะ ลวดหนามมันเป็นสีชมพูอะมองไม่เห็นนึกว่ามีลวดเดียวนะครับยังมีอีกยังมีดักอีกหลายชิ้นเลยทุกคน ผมก็นึกว่ามีแค่ลวดเดียวนะครับโอ้ทำไมอยู่ดีก็มิด เสียงเดินมาอีกแล้วนะครับแต่เขาคงไม่เดินหรอกมั้งเพราะว่าตอนแรกเขา T-pose อ่ะยัง T-pose อยู่เหมือนเดิม <laughs> สวัสดีครับถ้าผมเดินเข้าไปใกล้ผมอาจจะโดนเขาฆ่าก็ได้เขาอาจจะ T-pose เพื่อ หลอกนะครับหลอกให้เราคิดว่าเขาไม่ทำอะไรเราถ้าเราเดินเอาหน้าไปถูเราน่าจะตายนะครับ น่าจะโดนเขาจับทันทีแบบว่าอาฮ่าฉันยืนนิ่งๆเพื่อล่อให้แกเดินเข้ามาใกล้ยังไงล่ะอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ผมไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้เขาเลยนะฮะ อันนี้คืออ้าวไม่เห็นขึ้นเลย เอ้า คือไงอะ หรือว่าต้องกดปุ่มอะไรก่อน ฮะ ขึ้นสิ ขึ้นแล้วนะฮะ ต้องเดินเหยียบหลายรอบเลยกว่าจะขึ้น <laughs> ผมนึกว่าระบบมันไม่ทำงานซะแล้วนะครับ ระบบมันอาจจะแบบไม่มีคนมายืนอยู่ตรงนี้นานนะฮะเพราะว่าทุกคนที่เข้าเกมกด ESC แล้วมันพาเปลี่ยนแมปตลอด อ้าว แล้วมันล่วงกลับมา โอ้โหงั้นเราต้องรีบไอ้นี่นะทุกคนแบบพอมันพาขึ้นไปส่งข้างบนแล้วเราต้องรีบ เดินออกมาเลยไม่งั้นมันจะวาร์ปกลับลงไปข้างล่างนะครับระบบไม่ดีจริงนะฮะระบบ ลิฟต์ ไม่ได้ทำงานนานนะครับถ้าคนไม่รีบ ลงจากลิฟต์มันจะวาร์ป ไปข้างล่าง <laughs> และเสียงเดินลาบูบูยังอยู่อยู่เลยนะฮะไม่หายไปสักที ไม่ map นี้ไม่น่ามีคนเล่นเยอะเพราะว่า ทุกคนที่เข้า map มา จะต้องมีหลายคนที่เผลอกด ESC แล้วมันก็จะวาร์ปเรา ไป ที่ map อื่นนะฮะ <laughs> ใช่แบบนี้คนน่าจะเล่นน้อยน่าดูเพราะว่า สาเหตุหลักๆคือโดนวาร์ปหนีนะฮะ โอ๊ยมืดอีกแล้ว โอ๊ะ แต่รอบนี้มีตัวอะไรไม่รู้ไล่นะครับเป็นเด็กหน้ายิ้มทุกคนอะ ไม่ได้มีตัวเดียวมีหลายตัว นะครับและเสียงเดินแจ๊ะแจ๊ะยังอยู่โอเคเสียงเดินแจ๊ะแจ๊ะหายไปแล้วนะฮะ โอเคลาบูบูเป็นแค่ตัวหลอกเพราะว่าเขาเดินยืนทีโพสแต่ตัวอื่นไม่ใช่ตัวหลอก มีซอมบี้ดักเต็มไปหมดนะฮะแล้วเราต้องไปทางไหนล่ะนี่ทางนี้ทางถูกต้องหรือเปล่า ทางที่ถูกต้องนะครับเพราะว่ามีบันไดเจ้าซอมบี้แกตามฉันไม่ทันหรอก ลาบูบูเป็นแค่ตัวปลอมนะฮะ เป็นแค่ตัวล่อของจริงๆคือ ซอมบี้นะครับ เสียงเดินแจ๊ะแจ๊ะอีกแล้วนะฮะถ้าเป็นเสียงแบบนี้ไม่ต้องกลัวเท่าไหร่เพราะว่าลาบูบูไม่เดินจริงนะฮะ เพราะยืนนิ่ง <laughs> ยืนนิ่งจริงนะฮะ สวัสดีคุณลาบูบูเราต้องไปทางไหนทางนี้หรือเปล่าอ๋อนี่ไง มีปุ่มให้เปิดนะครับแล้วเสียงเดินเขาก็จะ ติดหูเราไปตลอดกาลจนกว่าเราจะตายใช่ไหม น่าจะใช่นะครับเพราะว่ารอบที่แล้วกว่าเสียงมันจะหายก็คือเราโดนซอมบี้ฆ่านะฮะ โดนซอมบี้ตะฆ่าตายแล้วเกิดใหม่ถึงเสียงจะหาย เสียงเจ๊เดินแจ๊ะแจ๊ะเนี่ย จริงทุกคน ฮึบโอเค ผมต้องหาทางตายแล้วไหมเนี่ยเสียงแจ๊ะแจ๊ะนี่มันรำคาญหูมากเลยอ่ะ นะฮะอันนี้ดื่มน้ำ อ๋อแล้วก็วิ่งไวโอ้ตรงนี้มีรูโอ้โอ้ล่วงรู ตายไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆนะเนี่ยโอ้โอ้หายไปแล้วจริงๆด้วยนะฮะต้องตายจริงๆนะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ตั้งใจนะฮะตั้งใจตายนะครับ ที่บอกไม่ได้ตั้งใจตายนะเนี่ยเพราะว่าแบบ พูด แหลๆให้ ลาบูบู ได้ยินลาบูบูจะได้ไม่ เขาเรียกไงนะไม่โกรธ <laughs> เฮ้ย แบบนี้มีอะไรแปลกๆเยอะมากเลยทั้งเสียงเดินลาบูบูที่ไม่มีวันหายไปถ้าได้ยินแล้วครั้งหนึ่งจนกว่าจะตาย แล้วก็ ลาบูบูที่มีเสียงเดินแต่ไม่เดินแล้วก็ ลิฟต์ที่ แทบไม่ยอมทำงานถ้าไม่ยืนใส่บ่อยๆโอ้โอ้โอ้ แล้วก็มีลูก กลมๆไหลมาด้วยนะฮะ แต่ลูกกลมๆนี้ไม่แปลก สิ่งที่แปลกคือลาบูบู ลาบูบูไม่ยอมเดินพร้อมเสียงพร้อมมีเสียงเท้ากับ ลิฟต์ไม่ยอมทำงานง่ายๆแล้วถ้าทำงานแล้วถ้ามัวแต่ยืนโอเอมันจะวาบเราลง <laughs> ใช่อ๋อประตูอยู่นี่อ๋อเราต้องออกทางนี้นะครับ โอเคโอเค ตรงหน้ามี rocket launcher ต้องสู้สินะ สู้บอร์ด อึ๊บ โอ้ยอยู่ๆก็มุมมองบุคคลที่หนึ่ง ไหนสู้กับอะไรอ๋อ สู้กับ ลาบูบูแล้วรอบนี้ลาบูบูเดินไหม เหมือนจะไม่เดิน นะฮะแล้วเหมือนผมจะยิงปืนไม่ออกทุกคน ผมยิงปืนไม่ออก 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 ทำไงดี ผมยิงปืนไม่ออก ยิงขึ้นบนได้อยู่แต่ว่ายิงลงพื้นไม่ได้ นะฮะแล้วทำไงล่ะนี่ แล้วทีอย่างนี้จะสู้ยังไงนี่ อะ หรือมันเป็นที่โมเดลตัวละครผมทุกคนแป๊บนึงนะ ผมขออนุญาตเปลี่ยนโมเดลตัวละครก่อนทุกคน นะฮะ มันอาจจะติดอะไรบางอย่างที่ตัวละครผมก็ได้ ผมแปลงร่างแป๊บนึงนะ โอเคทุกคนผมแปลงร่างแล้วแต่ผมยังไม่เปลี่ยนร่างนะเพราะว่าผมกด ESC เพื่อฆ่าตัวตายไม่ได้ผมต้องโดนลาบูบูฆ่าก่อน นะฮะ แบบนี้มัน มีอะไรแปลกๆเยอะเลยนะฮะผมแนะนำว่าทุกคนอย่ามาเล่นเลยนะฮะดูผมเล่นก็พอละเพราะว่า มันแปลกมากเดี๋ยวทุกคนจะ หัวเสียเอานะฮะดีที่ผมเป็นคนอารมณ์ดีก็เลยไม่ค่อยหงุดหงิดเท่าไหร่ ยิงได้ยัง ก็ยังไม่ได้ What โอ้ยอ๋อต้องกระโดดยิง โอเค กระโดดยิงเพื่อให้มันออกถ้าไม่กระโดดยิงมันจะไม่ออก มันน่าจะติดอะไรบางอย่างนั่นแหละโมเดลนี้โมเดลเพราะโมเดลที่แล้วกระโดดไม่กระโดดมันก็ โมเดลที่แล้วกระโดดไม่กระโดดมันก็ติดนะฮะยกเว้นจะเงยหน้าขึ้นฟ้า ส่วนโมเดลนี้คือ ต้องกระโดดถึงจะยิงได้นะฮะ อาจจะต้องเปลี่ยนโมเดลเป็น noob ที่แบบ ตัวละคร noob ที่เป็นตัวเหลี่ยมๆอาจจะยิงได้ปกตินะฮะไม่แน่ใจ ใครที่มาลองเล่นแบบนี้ก็ลองเปลี่ยนเป็นตัวละครเป็น noob ดูแล้วมาบอกผมด้วยนะว่ายังไงอ้าว จบแล้วอ๋อนี่คือสู้บอสตรงนี้จบก็คือจบแล้วอย่างนั้นเหรอ อ๋อที่เขาทำให้มันสู้บอสยากๆอาจจะเป็น เขาเรียกไงนะความตั้งใจของคนทำแมปก็ได้นะมันจะได้ไม่จบง่ายๆเพราะว่า คนจะได้ง่วนอยู่กับการงงว่าเอ๊ะทำไมปืนยิงไม่ออกนะฮะจะได้อยู่กับแมปนี้นานๆอาจจะเป็นไปได้ <laughs>